สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นพระสมเด็จ นะครับ พระสมเด็จก็ วัดระฆังวัด บางขุนพรหมวัดเกตชัยโย นะครับพิมพ์พระเขาก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับแต่ที่ใกล้เคียงกันหน่อยก็จะเป็น โซนทางวัดระฆังกับวัดบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ก็อาจจะใกล้เคียงกันแต่ก็ พวกเส้นซุ้มอะไรก็อาจจะแตกต่างกันความอ้วนล่ำของพระก็อาจจะแตกต่างกันบ้าง นะครับเนาะ นะครับอย่างถ้าเกิดเป็นพิมพ์แบบเนี้ย นะครับถ้าเป็นพิมพ์แบบเนี้ย นะครับ องค์พระซอกแขนนะครับเส้นซุ้ม นะครับ ใหญ่ๆประมาณอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นพิมพ์ทางโซนทางวัดระฆัง นะครับก็จะเป็นพิมพ์โซนทางวัดระฆัง นะครับ วัดระฆังก็องค์ประกอบของพระเนี่ยนะครับก็มีหลายๆอย่าง นะครับมีหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกผงวิเศษ นะครับ ผงวิเศษห้าชนิด นะฮะพวกเกสรดอกไม้ นะครับผงวิเศษห้าชนิดห้าชนิดมีอะไรบ้างครับก็จะมีผงปัทมังผงอิทธิเจผงมหาราช ผงพุทธคุณแล้วก็ผงตินิสิงเห นะครับแล้วก็มวลสารอื่นที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะมีพวกพวกปูนเปลือกหอยปูนเปลือกหอยก็ อ่านำเอาเปลือกหอยแล้วครับไปเผาแล้วก็มาตำละเอียดนะครับแล้วก็จะมีพวกเกสรดอกไม้ตากแห้งนะครับพวกกล้วยน้ำว้า นะครับพวกข้าวสุกนะฮะพวกข้าวก้นบาตรอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใช้น้ำมันตังอิวแล้วก็น้ำอ้อยนะครับเป็นตัวประสานนะครับ สมัยก่อนเขาสร้างพระเขาก็จะใช้แต่แรงงานของนี่แหละแรงงานของคนนี่แหละนะครับไม่ได้มีเครื่องจักรอะไรหรอกนะครับฉะนั้นก็จะมีการผสมของเนื้อก็จะมีแบบเข้ากัน เยอะบ้างเข้ากันน้อยบ้างมาเรื่องปกติเนาะนะครับ ฉะนั้นพระสมเด็จเนี่ยนะครับบางองค์ก็อาจจะเป็นโซนอีกโซนหลายๆโซนว่ากันไปบางองค์ก็หนึบนุ่ม บางองค์ก็แกร่ง นะครับ นะแล้วแต่โซนแล้วแต่เนื้อพระนะแล้วแต่โซนแล้วแต่เนื้อพระนะครับอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ เนาะ อย่างถ้าเกิดพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องตีลงทางพวกโซนทางพิมพ์วัดระฆังนะครับ ก็เป็นการแยกพิมพ์ไปนะครับเป็นการแยกพิมพ์กันไปนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้เป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับวัดระฆังมาถ่ายให้ชมนะครับ นะฮะ คลิปหน้า เจอกับผมใหม่นะครับยังไม่รู้จะได้อะไรมาถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งเดี๋ยว ติดตามดูอีกทีหนึ่งนะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามและชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ